กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงสำหรับแจ็ค แป๊บโฮ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ขอโทษปมยืนบนโต๊ะอาหาร ร้านโอมากาเสะ สัญญาจะปรับปรุงตัวใหม่ จากกรณีดราม่าซึ่งมีคลิปวิดีโอของแจ็คแป๊บโฮ หรือนายจตุรงค์ พาโพ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งขึ้นไปยืนอยู่บนโต๊ะร้านโอมากาเสะ ย่านพัฒนาการ โดยที่เจ้าตัวออกมาชี้แจงว่ามีคนบอกให้ทำ ซึ่งในล่าสุดต่อมาทางร้านก็ออกมาขอโทษ ซึ่งพร้อมเปลี่ยนโต๊ะและพบว่ามีการระบุว่ามีหุ้นส่วนของทางร้านออกมาโพสต์ตอบโต้ทำนองว่าคนที่เข้ามาติไม่มีเงินมากิน ซึ่งต่อมาพิธีกรชื่อดังคุณหนุ่มกรรชัย ได้ออกมาอ่านข่าวดังกล่าวในรายการรายการหนึ่ง ซึ่งแสดงความคิดเห็นว่า ผมไม่ได้รู้จักกับยูทูบเบอร์คนนี้เป็นการส่วนตัว และก็เกี่ยวกับทางร้าน ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ผมว่าง่ายนิดเดียวแค่ขอโทษ อย่าทำแบบนี้ เพราะคนมานั่งทานเขารู้สึกไม่ดี ให้ขอโทษกันไปก็จบๆ ส่วนในเรื่องของร้าน คุณหนุ่มได้กล่าวไว้ว่า คุณต้องออกมาขอโทษลูกค้าด้วยซ้ำไป บอกว่าคนพูดไม่มีเงินไปกิน คนที่ติไม่มีเงินมากิน ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน ผมขอตอบตอนนี้เลยว่า ผมไม่กิน ผมมีเงินแต่เจอคำพูดแบบนี้ผมก็ไม่กินนะ เหยียดคนอื่นได้ไง คิดว่ารวยอยู่คนเดียวหรอ ซึ่งต่อมาล่าสุด แจ็คแป๊บโฮก็ได้มาไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมยกมือไหว้ขอโทษพร้อมระบุว่า ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยที่ทำพฤติกรรมแบบนั้น จากใจจริงผมไม่มีเจตนาที่ที่จะทำแบบนั้น ผมทำพลาดไปและผมจะมาระมัดระวังตัวให้ดีกว่านี้ และคิดไตร่ตรองให้ดีในการทำคลิปและคอนเทนต์ต่อๆไป ซึ่งอย่างไรก็ตามดราม่าครั้งนี้จะจบแบบไหนก็คอยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณรูปภาพจาก เฟซบุ๊ก แจ็คแป๊บโฮ ขอบคุณรูปภาพและข้อมูลดีๆจาก True Insight ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ